ลงไปซัดมันดีกว่า
รับแน่เลยกู
ประเทศมายังอ่ะ
ไอ้เหี้ยพวกแม่งโคตรไอ้เหี้ยพวกแม่งโคตรโหดเลยอะยังไม่มา
มิดยังพี่
พวกแม่งโคตรโหดอ่ะแม่งทำให้ผมจากฟิตฟิตจึงง่วงได้อะ โหดจัดสัตว์
พี่ไปดูดูข่าวมาเฮียมีคนตกน้ำเลย แบบแม่งส่งจีได้อะว่าของจริง สติจัดอะ โคตร
ถ้าเป็นผมคงตายอ่ะแต่ตอนนี้เดี๋ยวจริง
เฮียแบบมีมีสติ
พี่ทำได้ไงวะ
ลาก
โคตรมีสติ
อะ
สติเกือบหายได้อีกตัวแล้วเชื่อผมดิ
เฮียคุณรั่วจริงด้วยแบบมีสติส่งส่งแบบส่งข้อความ
แล้วส่งหลายข้อมีพิมพ์ผิดพิมพ์ใหม่ด้วยนะโคตรเฟี้ยว หลายข้อความด้วย
ถ้าทีน้องตอนนั้นสติมันยังอยู่ไงน้อง แต่ตัวมันทำอะไรไม่ได้แล้วตัวมันช้า
ไม่ใช่สติแบบว่าดำน้ำขึ้นมาไม่ใช่เหรอวะไอ้เหี้ย
มันขึ้นไม่ได้พี่มันกดชิปไม่ได้ไงเมาดิพี่ไอ้คราวนั้นน่ะไอ้คนนั้นมันเมา
เอ้ย
แต่หาว่าไอ้เท็ดบูทลมเล่นอยู่ปุ้งรถสวนมาโป้ง
อันนี้เหลือใครพี่ที่ยังไม่มา
มิดปะ
ดูดูดูเสร็จอะ
ฉันจะไปในห้องจะไปชอบดูตัว
เห็นตัวไหม เฮ้ยแม่งกว่าจะเข้าได้
ครบแล้วนี่ใช่ปะ
อยู่แลนแดงพี่
เรียงเรียงของมันต้องพี่
เพิ่งออกมาจากแลนแดงพี่บอกเพื่อนหน่อยเพิ่งออกจากแลนแดง
อะไรพวกมันเพิ่งออกจากแลนแดง พวกมันเพิ่งออกจากแลนแดงพวกมันเพิ่งออกจากแลนแดง
จะไปไหนไม่รู้พี่
ไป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 
พวกมันเพิ่งออกจากแลนแดง
มันเพิ่งออกมาจากแลนแดงอ่ะขับ
ไล่เลยไล่เลย
มากันยังอ่ะมากันยัง
พร้อมพี่พร้อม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 
มีใครมือไหมมีใครมือไหม
เอาเว้ย
เอาเว้ยเอาเว้ย
ได้ตีสักทีไอ้เหี้ย
สายรายงานมาดิ แต่ไม่รู้ว่าขับไปทางไหนนะ
เดี๋ยวน้อง ถ้ายังถ้ามันเพิ่งออกจากแลนด์แดงแล้วหาไม่เจออีกอ่ะ พี่ว่ามันน่าจะโดดคาบนี้ว่ะ
ออกจากแลนแดงขึ้นไปที่เก่าเขาบอกเขาชอบเล่นอยู่เรื่องเรเบล เขาบอกแต่เห็นเหมือน อาร์ เอ็กซ์ อยู่ตรงจีเล็บเก่านอกเมือง ตรงเรเบลแน่ หัวสะพานนี้แน่เลย
มันออกนอกปะ
ไม่ออกนอกป่ะพี่เขาบอกมีคน อาร์ เอ็กซ์ อยู่นอกเมือง
สู้สู้สู้ค่ะ
มีคนเห็นอาร์ เอ็กซ์ อยู่นอกเมือง
ไล่ดูแลแดงไอ้นอกเมืองเหรอ
มีคนเห็น
ออกดิออกดิ
เอ็น อาร์ เอ็กซ์ อยู่จีเล็กเก่า เลเบลอะ
เลย
มันเรื่องมันมันต้องเล่นเลเบลเพราะอะไรรู้ปะ เพราะว่ามันจะอุ้มใช่ปะอุ้มปุ๊บตำรวจไม่เข้าไง
เลเบลก็เข้าเอ๊ะ
พุ่งเข้าพุ่งเข้าหมด
เข้าเข้าหมดพี่เข้าหมด ถ้าน้องภาพไม่ชน เอาคืนเหรอเนี่ย
ไม่ได้เลยเอา
ลำใส่กันอีก
ไม่ซีแปดเกาะกลุ่มหน้าเลยได้วะซีแปดเกาะกลุ่มหน้าเลยได้ไม่ต้องผ่อนอ่ะไม่ต้องผ่อนคันเร่งเลยอ่ะ ขับเกาะกลุ่มหน้าไปเลย เลเบลขอให้เจอสาธุ
ได้ตื่นตื่นเหรอ
เออเฮีย มาแต่ตอนบ่ายตอนที่รู้สึกว่ามันยืนเล่นกับเราอะนิดหน่อยอะ มาไม่เข้าอีก เฮ้ย
โอ้ย มันมาเอานะ
เจอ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 
ที่เดิมซ้ายมือซ้ายมือที่เดิม
เจอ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 
เดิมเลยปะ
เบลเยอะเหรอเฮ้ย อย่าลืมนะเล่นกับเพื่อนนะเล่นกับเพื่อนนะ
เล่นด้วยกันด้วย ด้วยกันพวกมึงไหวไอ้เหี้ย
ยัง
ครับพี่
ถ้ามันสลบหมดมึงยังไม่ต้องปล้นมึงอุ้มเดี๋ยวรอบอกบอกอุ้มคือเตรียมพร้อมนะอุ้มแล้วออกพร้อมกัน
ครับพี่
ยัง
ไปปล้นที่อื่นไปห่อที่อื่น
จะพาจะมาเสิร์ฟนะ
หลงหลงอย่างนี้ก่อนที่แน่เวลามึงตีมันสลบอ่ะมึงอุ้มมาท้ายไฟนะกูจะปล้นดึงเอดีมันออก
กูจะพากูจะพาจงมาเสิร์ฟนะ
หมายถึงถ้าเคลียร์ไฟเสร็จอ่ะมึงยังไม่ต้องปล้นนะเว้ย
ปล้นที่อื่นปล้นที่อื่น
พร้อมป่ะพร้อมดิ
เอาดิเอาดิ
ดิเลย เอาดิเอาดิ
เดี๋ยวสกอตโตโยเต้จะเสี่ยงไหมเอาไป
โอ้แล้วใช่ไหมเนี่ย
อะไรอะไรอะไร
ไอ้เจ้าจังตัก ใจเย็นใจเย็นเพื่อนหลอนเพื่อนหลอน เล่เพื่อนเล่เพื่อน
เอ็มเคดูเล่นเล่นเราของ
ลงละลงละ ลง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 พี่ต้องยิงให้อยู่ยิงให้อยู่ยิงแล้ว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 
หลดแล้วกูหลดแล้ว
เล่นเลยพี่
รีบไปหลุดมามันหลุดมาตัวนึงมันหลุดมาตัวนึง
เฮ้ยเขาบอกเล่นซ้ายบอกเล่นซ้ายเหรอ
เล่นซ้ายเล่นซ้าย
เฮ้ยตาย
เอามาดิเล่นตรงนี้มาตาย ยกเพื่อน
เอาเพื่อนเอาเพื่อน มันอุ้มเพื่อนเรา
เฮ้ยพี่ชุบโยพี่มันอุ้ม
ยิงแล้ว
ยิงโดนยิง ควายแล้วจะไปมาพวกมึงอ่ะ
ลงลงลงพี่
หัดทำอะไรที่มันมี
เล่นเล่นตรงนี้เล่นตรงนี้เล่นตรงกูเล่นตรงกูเล่นตรงกู
ด้วยเพื่อนด้วย
ไอ้บอลไม่สไลด์น้องที่อยู่ได้
ยิงผมหน่อย
ยิงแล้วยิงแล้ว ยิงแล้วยิงแล้ว
ดันไปดันไป
อย่าปัญญาอ่อน
ยิงแล้วยิงแล้วยิงแล้ว
มึงดูคนชุบหน่อยมึงอย่ามาเล่นกันดูคนชุบหน่อย
ยิงแล้ว
ไฟก่อนไฟก่อน
รีบไป ช่วยเพื่อน ลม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 
เชี่ยมังกร ควายมังกรไอ้เหี้ย
ยิงแล้วยิงแล้ว
ยิงหน่อยพี่ยิงหน่อยพี่ยิงหน่อย
ยิงแล้วไปเอา
ขอพี่หน่อยโทนี่โทนี่ขอพี่หน่อยโทนี่ นี่ขอพี่หน่อยโทนี่
โดนยิงนะมาเลยมาเลยมาเลย
ตัวนี้
ยิงพี่
ยิงแล้ว
ชุบเร็ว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 เฮ้ยโฟกัสกันเล่นหน่อย
เอาเพื่อนมาเอาเพื่อนมาพี่
ไม่ตาย
เอาเพื่อนมา
เล่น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 คอยเล่นกลับมาคอยเล่น
เอาชุบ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 
เกียร์เออเกียร์ขึ้นขึ้นไปข้างใส่มันที่ฟังผมขึ้นไปข้าง
ล้ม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 
พี่ซิวคือขึ้นไปข้างใส่มัน
กูไม่ตายกูไม่ตาย
ล้มล้มล้ม
โดนยิงแล้วตำรวจรีบมา
ล้ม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 ติ๊บหลบ
ลิงแดบลิงแดบลิง
โทษโทษโทษชุบพี่
มารียิงหน่อยมารียิงพี่หน่อย
มาแล้วมาแล้วมาแล้ว
เฮียกระจอก
อาชีพไปวิ่งไป
เพื่อนอยู่ข้างหลัง
เฮียทำเฮียอะไรวะ
เล่นโง่
ล้มล้ม
ไอ้เหี้ย
เงียบดิเงียบเลย
บูมยาวยาวบูมยาวยาวชุบเพื่อนด้วยชุบเพื่อนด้วยชุบเพื่อนด้วย
ไม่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 ลงไม่ตายไม่ตายเล่นก่อนเล่นก่อน
อย่าไปยาวอ่อนเลยสัตว์จะตบกูอ่ะ
ตัวที่หนูโอ้ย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 เตะผมโอ้ยเจ็บ
พี่มันอยู่บนรถคันนึงนะ
เอาอีกแล้วศึกเดิม
วิ่งดิ
คนนี้บักเปล่าบัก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 ตัวบักตายตาย
หนีไปดิเฮียหนีไปตาย
เฮ้ยลงตรงนี้ลงเอาดิ
มามามา
ตรงนี้
ยิงมันยิงมัน
นั่งนิ่งเลยนะมึง
อ้าว
มันแขนปะ
เอ้ยลงแล้ว
นี่ไงลงละ
ไอ้เฮียหนีดิหนีดิไอ้สัตว์
เอาไงเอาไง
มึงจะหนีไปไหนล่ะไอ้เฮียควายหนี
เดี๋ยววิ่งไงวิ่งหนีไงสามคนวิ่งหนีไงวิ่งหนีไงดีมึงใจเย็นใจเย็นลุมดิลุมอย่าแทงกันมั่วสามมุมเลย
รอเลยรีบรอมันขึ้นเลย
รอเลยเออ
กูดีอยู่แล้วไอ้เหี้ย
มาเร็ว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 ไอ้เหี้ยตู้อยู่ไหนวะมึงเสิร์ฟไอ้เหี้ยตู้ให้กูดิ
ไอ้เหี้ยตู้มันโง่มันแปลกยังไม่มีใครไหนเลยสภาพมันยังโง่อยู่เลยไอ้เหี้ยตู้อ่ะ
ตู้มาดิ
ไอ้เหี้ย
กูเป็นเทพรู้จักป่ะกูเป็นเทพไอ้เหี้ยไม่ได้โง่
จอนไหนวะจอน
ไอ้ซันมาดิซัน
ส่งด้วย ไอเจม
ไม่มีศพอ่ะไม่มีศพไม่มีศพใครถือศพอยู่ปะ
เจมเดี๋ยวไปกดตังค์ข่าว เดี๋ยวออกพร้อมกันอย่าเพิ่งอย่าเพิ่งอย่าเพิ่ง
อยู่บนรถอะไปเลย
ไม่เอาศพมาคนหนึ่งไหม
เอาศพไปพี่โจคนนึงดิ
เอาศพให้ผมคนหนึง
ไปนี่ไปนี่ไป
เดินช้าแล้วเอ้ยเพื่อนไปแล้วจ้าเอ้ยโอ้เมลเอ้ยเมลเอ้ยเร็วเอ้ย
นู่นเห็นบ้านส้มนึงอ่ะเห็นบ้านเซ่เซ่ต้องไปแล้วต้องไปแล้วเจ๊ไปไม่ใช่ไหนวะ
รถอยู่ไหนน้อง
ต้องเบิก
เบิก
ไหนก็ได้พี่ ที่เบิกรถอ่ะ
เมืองบนไหม
ได้ได้แต่จริงๆห่อไปก่อนเลยก็ได้นะพี่ไม่เสียไม่เสียเวลา
ใช่เอาก่อน
มีตัว ห่ออยู่
เอาพี่ออกไม่ได้น้อง
วางก่อนพี่อุ้มแล้ววาง
วางแล้ววางแล้ว เตี้ยวออกไปดิเรียกอะไร
สี่สองหก
ออกได้ปะ
ห่อไม่ได้อะ
ไม่ออกไม่ได้อะตรงเนี้ย
บักเปล่า
ไม่ไม่อุ้มได้น้องแต่มันมันเป็นท่าบักแค่เพราะนั่นเฉยน้อง มันท่านอนเลย อ่า สวัสดีที่ใหม่สวัสดีครับ
พี่ขับวนไปมีก็กินข้าวอยู่ แบบ จะกินช็อกโกแลตแป๊บเดียวอ่ะ เสร็จแล้ว
มีอะไรโทรมาเจ็บ
ได้พี่
เฮ้ยเอามาเติมเลยเหรอน้อง
เอาเติมเลยพี่
พี่โดมีกล่องซ่อม
อ่าเจ็บ
กล่องซ่อมกันอ่ะพี่
มีสอง
ขอหนึ่งพี่พอป่ะหรือพี่จะใช้มอเตอร์ไซค์ไม่น่าพังมั้ง
พออยู่มั้ง
เอาเลยเอาเลย
เอาไหม
ต้องไม่ต้อง
เดี๋ยวเจอน้องเจอกัน